โอ้ ค่ะอ่าเป็นไงบ้างคะวันนี้ทุกๆคนเสียงหนูเพราะเหมือนเดิมไหมคะ เพราะเหมือนเดิมเลยนะคะขอบคุณมากๆเลย เมื่อวานมีลิเกใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะได้มาดูกันไหมคะ สอนรามน้ำเพชรหนูชอบมากเลยนะคะขออนุญาตนะคะขอบคุณค่ะ เอ่อหนูชอบมากและไม่ใช่หนูชอบคนเดียวนะคะป้าหนูก็ชอบค่ะบอกว่าอยากมาดูจังเลยหนูก็บอกว่าเออวันนี้มีงานซะด้วยอ่าพรุ่งนี้มีงานนะคะแล้วเมื่อวานก็ค่อนข้างดึกนะคะก็คงจะมาไม่ได้ป้าบอกว่าเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวมาคนเดียวไม่รู้เมื่อวานมาหรือเปล่านะ <laughs> ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ค่ะ อ่าไหนน้องทีกลับไปหรือยังคะน้องที น้องทียกมือหน่อยขึ้นเวทีมาด้วยกันหน่อยได้ไหมคะขอบคุณมากๆเลยนะคะเดี๋ยวเซ็ก check sound นะคะ น้องทีขอเสียงปรบมือให้น้องทีหน่อยได้ไหมคะ น้องทีอยู่ไหน โอ้วิ่งมาจากตรงนู้นนะคะดุกดิกเชียว <laughs> ตัวเล็กมากเลยนะคะ อ่า ไปแข่งมาในรายการนะคะน้องทีน่ารักมากเก่งมากนะคะอ่าตอนแรกเนี่ยเราไปนั่งกันใช่ไหมคะเออนั่งรอแข่งก็น้องทีพูดว่าพี่คะทำยังไงถึงจะหายตื่นเต้นหนูก็เลยหันไปตอบเลยค่ะอย่างมั่นใจเลยพี่ก็ตื่นเต้นเหมือนกันค่ะ <laughs> นะคะก็พอๆกันเลยนะคะตื่นเต้นมากๆขอบคุณมากๆเลยนะคะ อ่า อ้าวน้องทีมาแล้วนะคะขอเสียงปรบมือให้น้องทีหน่อยได้ไหมคะอีกสักหนึ่งรอบนะคะ น่ารักมากๆเลยนะคะน้องทีคะ สวัสดีค่ะ ไม่นะคะน้องทีสวัสดีค่ะน้องทีสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะ
น้องทีมาจากไหนคะวันนี้
มาจากจังหวัดกรุงเทพมหานครค่ะ
โอ้โหอยู่ปออะไรแล้วคะเนี่ย
อยู่ป ห้า ค่ะ
อยู่ปห้านะคะร้องเพลงเก่งขนาดนี้เลยเหรอคะ
น่าจะนะคะ เพิ่งเริ่มค่ะ
<laughs> เดี๋ยวถ้าอยู่มหนึ่งแบบหนูนะคะหนูว่าพอกว่าหนูแน่เลยนะคะต้องเก่งกว่าหนูแน่ๆเลยเพราะว่าน้องน่ารักมากๆแล้วก็
ขอบคุณมากๆค่ะ
โอ้ยค่ะ น้องทีร้องเพลงกับพี่สักหนึ่งเพลงได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ได้เลยโอเคขอเสียงปรบมือให้น้องทีหน่อยได้ไหมคะฟังไหมคะ
ขอบคุณค่ะ
ฟังนะคะเดี๋ยวร่วมร้องเพลงด้วยกันสักหนึ่งบทเพลงน้องสาวนะ เดี๋ยวมาข้างหน้าหน่อย อ่าเพลงนี้นะคะคนละท่อนนะคะ
ได้เลยค่ะ
ได้เลยค่ะแค่อยากให้รู้ว่ารักค่ะ ร้องได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ร้องได้นะคะ ตื่นเต้นนะคะเนี่ยเขินน้องที มีเต้ากะตอกิตอกะเซ กะโม แค่อยากให้รู้ว่าฉันคนนี้ รักเธอ กุญแจหัวใจ ปิดตายเสมอ ยามห่างไกลเธอไม่เคยจะเผลอมองใคร
จากมาเมืองฟ้าไกลเกินสบตาแต่ใจ ไกลกันลมแรงทางนั้นฉันสั่นสะท้าน ทั้งใจ เธอเป็นหรือเปล่า โรคเฝ้าห่วงใย ทุกลมหายใจ ไม่ลืมสัญญา ต่อกัน
กีตากัน ราสมอ สื่อลามง ลามอ จำได้ไหมเนาะเราจะมีเราไปชั่วชีวัน คือสัญญาใจ ให้ไว้ชายเลคืนนั้น เก็บรอยความหวานฝังกลางใจฉัน เสมอ
โนวีตาหูกะตอกิตอกะเซ กามู แค่อยากให้รู้ว่าฉันคนนี้ รักเธอ จะนานจะไกล เชื่อใจเสมอ เฝ้ารอวันเจอกับเธอทุก นาทีใจ
ตาหู กะตอกิตอกะเซ กะโม แค่อยากให้รู้ว่าฉันคนนี้ รักเธอ จะนานจะไกล เชื่อใจเสมอ เฝ้ารอวันเจอ กับ เธอทุกนาทีใจ ขอเสียงปรบมือให้น้องทีหน่อยค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่ต้นข้าวมากๆเลยนะคะ
อ่าให้น้องทีฝากช่องการติดตามหน่อยค่ะ
ติดตามน้องทีได้ที่เพจน้องธีร์ไมค์ทองคำนะคะ แล้วก็ช่องทาง TikTok น้องธีร์ไมค์ทองคำนะคะ สามารถเข้าไปรับชมได้นะคะ น้องทีลงคลิปทุกวันนะคะ ก็ยังไงก็อย่าลืมมาให้กำลังใจน้องทีด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
เสียงปรบมือน้องทีหน่อยค่ะ อ่าแล้วก็หนูก็ฝากพ่อพ่อแม่แม่ทุกๆคนเลยนะคะอ่าฝากเป็นกำลังใจให้น้องสาวหนูด้วยนะคะ ค่ะ โอเคค่ะอาขอน้องทีพักผ่อนนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากๆเลย ปรบมือให้น้องทีหน่อยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณน้องทีมากๆเลย ไว้เจอกันใหม่นะคะ น้องที
ได้เลยค่ะ บ๊ายบาย
<laughs> บ๊ายบายค่ะ อ่า เรามาว่ากันต่อนะคะด้วยบทเพลง